สวัสดีครับวันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาศึกษานะครับในระดับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ ในเรื่องของ การสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะครับคุณครูผู้สอนนะครับคุณครูวันชนะ คชฤทธิ์ คุณครูจะใช้สื่อนะครับการสอนนะครับ PowerPoint นะครับประกอบการสอนของบริษัทอักษรเจริญทัศน์นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนในหน่วยการรู้ที่4นะครับก็คือเรื่องการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักเรียนนะครับสามารถวิเคราะห์สาเหตุนะครับและเสนอแนวทางป้องกันนะครับแก้ไขความขัดแย้งในครอบครัวได้นะครับ มาดูนะครับความขัดแย้งในครอบครัวนะครับ ปัจจุบันนะครับสภาพสังคมนะครับเต็มไปด้วยความเร่งรีบนะครับและมีการแข่งขันกันสูงนะครับทำให้ บุคคลเกิดความเครียดนะครับโดยบางครอบครัวนะครับอาจจะมีปากเสียงกันนะครับระหว่างสามีภรรยานะครับ ระหว่างพ่อแม่กับลูกนะครับ ความขัดแย้งต่างๆนะครับอาจมีสาเหตุ มาจากหลายปัจจัยนะครับดังนี้นะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของสาเหตุนะครับความขัดแย้งในครอบครัวนะครับแล้วก็ แนวทางป้องกันนะครับและแก้ไขความขัดแย้งในครอบครัวนะครับ มาดูเรื่องของสาเหตุนะครับความขัดแย้งในครอบครัวนะครับ ความขัดแย้งนะครับเพียงเล็กน้อยนะครับอาจลุกลามไปจนถึงขั้นทำให้ครอบครัวเนี่ยแตกแยกได้นะครับสาเหตุนะครับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างสามีภรรยาแล้วก็พ่อแม่กับลูกนะครับ เรามาดูสาเหตุความขัดแย้งระหว่างสามีภรรยานะครับ ซึ่งจะอาจจะมีเรื่องของนิสัยนะครับแล้วก็ความเคยชินส่วนตัวที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ บางคนอาจ ขาดความตระหนักในบทบาทของหน้าที่ตนเองนะครับ เช่นแม่ไม่ทำหน้าที่แม่ที่ดีนะครับหรือคุณพ่อก็ไม่ทำหน้าที่ของคุณพ่อที่ดีนะครับ อีกเรื่องนึงครับก็คือความไม่ซื่อสัตย์นะครับต่อคู่ครองของตนเองนะครับ หรือการไม่มีเวลาให้กันและกันนะครับ หรือบางครอบครัวก็อาจจะใช้ความรุนแรงนะครับตัดสินปัญหานะครับมีปัญหาก็คือใช้ความรุนแรงนะครับในการแก้ไขปัญหานะครับซึ่งจะทำให้เกิดเหตุการณ์บานปลายได้นะครับทีนี้แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับก็คือการเข้ากันไม่ได้ระหว่างญาติของแต่ละฝ่ายนะครับอันนี้ก็คือ สาเหตุความขัดแย้งระหว่างสามีภรรยานะครับ มาดูสาเหตุความขัดแย้งนะครับระหว่างบิดามารดากับบุตรนะครับ สาเหตุนะครับก็อาจจะมีมาจากนิสัยจู้จี้จุกจิกขี้บ่นของพ่อแม่นะครับ หรือว่าการเรียนของลูกนะครับไม่เป็นไปตาม ความคาดหวังนะครับ หรือการคบเพื่อนนะครับของบุตรของลูกนะครับซึ่งอาจจะคบเพื่อนไม่ดีนะครับพ่อแม่ก็อาจจะเกิด ความรู้สึกที่เป็นห่วงนะครับแล้วก็อาจจะรู้สึกที่จะไม่ไว้ใจนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือช่องว่างระหว่างวัยนะครับ ด้วยความที่ มีอายุที่ค่อนข้างแตกต่างกันมากนะครับบางทีความคิดความอ่านใน ในแต่ละช่วงวัยนะครับอาจจะคิดไม่เหมือนกันนะครับเพราะแต่ละยุคสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนนะครับหรือความเข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆนะครับบางทีช่องว่างระหว่างวัยนะครับอาจจะเป็นสาเหตุหลักในการ ที่ระหว่างพ่อกับแม่เรานะครับไม่เข้าใจนะครับ มาดูแนวทางป้องกันและแก้ไขความขัดแย้งในครอบครัวนะครับ แนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะครับที่จะทำให้ครอบครัวนะครับสามารถ ผ่านเหตุการณ์ความขัดแย้งไปได้อย่างราบรื่นนะครับแล้วก็มีความสุขนะครับ การป้องกันนะครับความขัดแย้งในครอบครัวก็มีวิธีการดังนี้นะครับ เช่น นะครับให้ความรักนะครับมีทักษะการสื่อสารที่ดีนะครับยอมรับพฤติกรรมของตนเองนะครับ แล้วก็พยายามปรับตัวเข้าหากันนะครับแล้วก็พยายามอย่า ใช้อารมณ์นะครับหรือความรุนแรงในการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ควรมีการตั้งกติกาของครอบครัวนะครับ มาดูนะครับแนวทางการแก้ไขความขัดแย้งภายในครอบครัวนะครับ เช่นนะครับสื่อคำพูดนะครับที่บอกความรู้สึกแทนการแสดงอารมณ์ที่รุนแรงนะครับ พูดให้ถูกกาลเทศะนะครับหรือ พูดถึงเฉพาะเรื่องนะครับหรือพฤติกรรมที่เป็นปัญหาในปัจจุบันนะครับ ให้โอกาสอีกฝ่ายนะครับชี้แจงเหตุผลนะครับหรือย้ำเรื่องราวนะครับให้เข้าใจตรงกันนะครับ ฝ่ายที่ถูกโกรธนะครับจะต้องจับประเด็นปัญหาให้ได้นะครับ เตรียมความพร้อมนะครับที่จะประนีประนอมนะครับ หรือว่ามีความตั้งมั่นนะครับที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุขนะครับตรงนี้ก็คือแนวทางการแก้ไขความขัดแย้งภายในครอบครัวนะครับสามารถนำไปใช้ได้นะครับ2นะครับก็คือการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะครับการสร้างความรักความอุ่นในครอบครัวนะครับเป็นภูมิคุ้มกันให้สมาชิกในครอบครัวนะครับห่างไกลความขัดแย้งนะครับ จะนำไปสู่ความรุนแรงในอนาคตนะครับ หลักการสร้างสัมพันธภาพนะครับก็คือภาวะที่มีการผูกพันเกี่ยวข้องกันระหว่างบุคคล2คนนะครับ หรือบุคคลหนึ่งกับอีกหลายคนนะครับสัมพันธภาพที่ดีนะครับทำให้บุคคลที่เกี่ยวข้องเกิดความสุขนะครับมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับ เช่นนะครับ การเคารพสิทธิผู้อื่นนะครับการให้กำลังใจนะครับการให้ความร่วมมือนะครับ ให้ความไว้วางใจนะครับหรือการรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับ แนวทางนะครับการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะครับครอบครัวนะครับเป็นสถาบันที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบในการปลูกฝังและกล่อมเกลาสมาชิกในครอบครัวให้เป็นคนดีนะครับ มีระเบียบวินัยนะครับหากครอบครัวเกิดความขัดแย้งนะครับครอบครัวแตกแยกนะครับก็จะส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวนะครับขาดความอบอุ่นนะครับอาจเป็นคนเก็บกดนะครับหรือแสดงกิริยาไม่ดีออกมานะครับก็ มีแนวทางนะครับเช่นการให้กำลังใจนะครับหรือการให้ความไว้วางใจต่อกันนะครับ ครอบครัวอบอุ่นนะครับก็จะเกิดได้นะครับก็คือการสร้างครอบครัวนะครับก็คือ เป็นการสร้างครอบครัวที่ให้เกิดความอบอุ่นภายในครอบครัวนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับเพราะสามารถ ทำหน้าที่ได้อย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีด้วยนะครับซึ่งครอบครัวที่อบอุ่นนะครับก็จะมีลักษณะนะครับดังนี้นะครับ มีความผูกพันทางอารมณ์ที่เหมาะสมนะครับมีการจัดลำดับอำนาจและก็ความเป็นผู้นำที่ชัดเจนนะครับสมาชิกนะครับมีบทบาทหน้าที่ชัดเจนแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสอดคล้องกันนะครับ สามารถแก้ไขความขัดแย้งได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะครับ มีการใช้เวลาอยู่ร่วมกันตามสมควรนะครับ ทีนี้มาดูนะครับสัมพันธภาพในครอบครัวนะครับการมีปฏิสัมพันธ์นะครับ และการปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเองอย่างเหมาะสมนะครับการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวก็เพื่อให้ครอบครัวนะครับเกิดความอบอุ่นและมีความสุขที่ดีต่อกันนะครับ เช่นนะครับดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับพูดคุยปรึกษาหารือกันนะครับ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็มีเวลาให้กันอย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็ควรจะมีความสามัคคีปรองดองกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เรื่องของการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะครับ คุณครูก็ฝากใบงานนะครับไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับให้กับช่อง Kru Arm Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณ Kru Arm ก็ขอขอบคุณมากที่นักเรียนนะครับมีความสนใจนะครับแล้วก็คิดว่านักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในครอบครัวของนักเรียนได้นะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ